เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือแม่วัย หกสิบแปด ถูกลูกสาวสั่งรปภ.ห้ามเข้าหมู่บ้านต้องนอนตากแดด ฝนเร่ร่อนอยู่ข้างหน้า วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายกองตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรีและเจ้าหน้าที่คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดนนทบุรีเดินทางมายังโรงพักสถานีตำรวจภูธรบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีหลังได้รับเรื่องร้องเรียนว่ามีหญิงวัย หกสิบแปด ปีถูกลูกขับไล่ออกจากหมู่บ้านทำให้ไม่มีที่พักอาศัยต้องเร่ร่อนนอนนอกบ้านทั้งฝนตกโดยทางเพื่อนบ้านก็ได้แจ้งลูกหญิงรายนี้แต่เจ้าตัวบอกว่าให้แจ้งตำรวจซึ่งหญิงเร่ร่อนนอนไปทั่วหน้าหมู่บ้านทั้งที่วัดและรถกอล์ฟทำให้หญิงรายนี้โวยวายด่าทอลูกสาวอยู่เป็นประจำสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ผู้คนในหมู่บ้านจนต้องถ่ายคลิปร้องขอความช่วยเหลือไปยังนายกองตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขให้ลงพื้นที่มาช่วยเหลือ โดยในเบื้องต้นทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางบัวทองได้เชิญตัวหญิงวัย หกสิบแปด ปีคนดังกล่าวทราบชื่อต่อมาคือนางวีนามาพักนอนรอที่โรงพักก่อนระหว่างรอความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่าง ฮ่าฮ่า จากการสอบถามนางวีนาเปิดเผยว่าเมื่อสองวันก่อนตนได้นั่งรถแท็กซี่มาหาลูกสาวกับลูกเขยที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางบัวทองเพื่อจะมาทวงเงินค่าเลี้ยงดูรายเดือนที่ลูกๆอีกสองคนได้โอนเงินผ่านมาที่ลูกสาวคนนี้รวมกับที่ตัวลูกสาวต้องจ่ายให้ตนด้วยอีกเดือนละ สองพัน บาทเท่ากับคนอื่นๆรวมเป็นเดือนละ หกพัน บาทแต่ตอนนี้ผ่านมาห้าเดือนแล้วที่ตนไม่ได้รับเงินค่าเลี้ยงดูเลยมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมจนตนต้องนั่งรถแท็กซี่มาทวงถามแต่ปรากฏว่าเมื่อตนนั่งรถแท็กซี่มาถึงหน้าหมู่บ้านรปภ.กับนิติบุคคลของหมู่บ้านกลับไม่ให้ตนเข้าไปหาลูกสาวในหมู่บ้านโดยอ้างว่าเป็นคำสั่งของลูกสาวตนที่สั่งห้ามเอาไว้เด็ดขาดว่าไม่ให้ตนเองเข้าไปในหมู่บ้านทุกกรณีตนซึ่งไม่มีเงินติดตัวเลยเพราะหวังว่าจะมาเอาเงินจากลูกสาวที่ลูกคนอื่นๆโอนฝากมาให้จึงทำให้ไม่มีเงินจ่ายค่ารถแท็กซี่จนต้องขอยืมเงินจากรปภ.หมู่บ้านไปจ่ายค่ารถแท็กซี่ก่อนจากนั้นเมื่อไม่มีเงินและยังเข้าไปหาลูกสาวกับลูกเขยในหมู่บ้านไม่ได้ตนจึงตัดสินใจนอนคอยลูกสาวอยู่หน้าหมู่บ้านดังกล่าวแทนแต่ก็ยังไม่ได้พบกับลูกสาวคนนี้เลยตนต้องนอนตากแดดตากฝนอยู่ตรงนี้จนกระทั่งเมื่อคืนที่ผ่านมามีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเชิญตัวให้ตนมาพักนอนที่โรงพักก่อนนางวีนากล่าวอีกว่าปกติตนไม่ได้พักอาศัยอยู่กับลูกสาวคนนี้แต่ทุกๆเดือนตนจะนั่งรถมาหาลูกสาวเพื่อมาเอาเงินค่าเลี้ยงดูที่ลูกๆคนอื่นโอนมาฝากกับลูกสาวคนนี้ไว้ให้ตนเอาไว้กินใช้รายเดือนแต่ครั้งนี้ลูกสาวกลับไม่ให้เงินตนโดยอ้างว่าเอาเงินไปใช้หนี้หมดแล้วซึ่งเป็นหนี้อะไรก็ไม่รู้แถมยังสั่งรปภ.กับนิติบุคคลไม่ให้ตนเข้าไปพบในหมู่บ้านอีกนอกจากนี้ตนยังต้องการพบลูกสาวคนนี้เพื่อให้ช่วยรับรองเรื่องที่ตนจะขอย้ายไปอยู่ที่วัดด้วย ซึ่งทางวัดก็ให้ทางครอบครัวเซ็นรับรองให้ก่อนตนจึงหมดที่ไปเพราะไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหนจะย้ายไปอยู่วัดก็ไม่มีใครรับรองให้ ทางด้านนายสุริยันอายุ สี่สิบสอง ปีรปภ.ของหมู่บ้านแห่งนี้กล่าวว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนที่ผ่านมาตนเห็นคุณยายนั่งรถแท็กซี่มาหาลูกสาวในหมู่บ้านแต่ลูกสาวไม่ออกมาพบมีเพียงลูกเขยเท่านั้นที่ออกมาพบคุณยายโดยคุณยายบอกว่าที่เดินทางมาหาลูกสาวเพราะจะมาเอาเงินค่าเลี้ยงดูรายเดือนที่ลูกๆโอนให้แกเพื่อนำไปเป็นค่าใช้จ่ายเดินทางไปอยู่วัดวังขนายที่จังหวัดกาญจนบุรี แต่ดูเหมือนทางลูกสาวจะไม่มีเงินให้คุณยายทำให้คุณยายไม่มีเงินที่จะเดินทางไปอยู่วัดตามที่ต้องการจึงต้องเร่ร่อนอาศัยนอนแถวนี้และยังถูกทางลูกสาวกำชับกับพวกตนซึ่งเป็นรปภ.ของหมู่บ้านด้วยว่าไม่อนุญาตให้คุณยายเข้าไปหาในหมู่บ้านโดยเด็ดขาดซึ่งตนก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องอะไรกันด้วยความสงสารที่เห็นคุณยายตกอยู่ในสภาพนี้จึงตัดสินใจถ่ายคลิปแล้วส่งไปขอความช่วยเหลือทางด้านนายกองตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกล่าวว่าตนได้รายคลิปร้องขอความช่วยเหลือมาจากรปภ.ของหมู่บ้านจึงได้เดินทางมาลงพื้นที่ติดตามข้อเท็จจริงจากการสอบถามพูดคุยกับคุณป้ารายนี้พบว่าก่อนหน้านี้คุณป้าเคยอาศัยอยู่กับลูกสาวและลูกเขยในหมู่บ้านแห่งนี้มาก่อนแต่เกิดมีปัญหากับลูกสาวและลูกเขย จึงได้ย้ายออกจากบ้านไปโดยตระเวนไปอาศัยนอนตามวัดบ้างโรงพักบ้างบางครั้งได้เงินมาก็นำไปซื้อเหล้าขาวมาดื่มกินและอาศัยนอนอยู่แถวหน้าป้อมรปภ.และถูกลูกสาวสั่งห้ามเข้าหมู่บ้านอีกต่างหากเรื่องนี้หลังจากที่ตนรับฟังปัญหาแล้วเรื่องนี้ต้องพูดคุยปรับความเข้าใจกันระหว่างลูกสาวกับคุณป้ารายนี้เนื่องจากที่ผ่านมาคุณป้าได้ขายบ้านและที่ดินแล้วนำมาแบ่งปันให้กับลูกๆทั้งสามคนทำให้ลูกทั้งสามคนเป็นผู้ได้รับมรดกจากคุณป้าไป ดังนั้นตามกฎหมายแล้วหากทอดทิ้งไม่ดูแลบุพการีทางบุพการีสามารถที่จะฟ้องร้องเรียกนำเอามรดกกลับคืนมาได้เรื่องนี้เป็นเรื่องของแม่ที่สามารถเลี้ยงดูแลลูกได้สามคนแต่ลูกสามคนกลับเลี้ยงดูแม่คนเดียวไม่ได้ หลังจากนี้ตนจะลงพื้นที่ไปพบกับทางลูกสาวและลูกเขยของคุณป้าเพื่อพูดคุยกันก่อน นอกจากนี้ตนจะส่งคุณป้ารายนี้เดินทางไปตรวจสอบสุขภาพร่างกายว่ามีโรคประจำตัวหรืออาการที่ต้องรักษาจากการติดเหล้าหรือไม่เนื่องจากคุณป้าเองก็เป็นนักดื่มมานานต่อมานายกองตรีธนกฤตจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขพร้อมคณะได้เดินทางไปที่บ้านลูกสาวป้าวัย หกสิบแปด ปีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งตำบลลำโพอำเภอบางบัวทองเพื่อพูดคุยกับลูกชายป้าทราบว่าปัญหาที่เกิดขึ้นคือแม่เมาอาละวาดและทำร้ายร่างกายลูกๆประจำและสารพัดเรื่องตั้งแต่เด็กจนโตพวกตนไม่อยากดูแลแม่หากมีหน่วยงานที่รับดูแลพวกตนก็ยินดี แม่เป็นคนติดเหล้าตนเคยพาไปบำบัดแล้วแต่แม่ก็ยังดื่มตอนเมาจะอาละวาดปาขวดใส่ลูกเอามีดไล่ฟันถ้าวิ่งหนีปิดประตูแม่ก็จะฟันประตูบางทีเมื่อก่อนก็เอาไปสาดใส่เพื่อนบ้านสินุพาคนเข้ามากินเหล้าในบ้านน้องสาวเคยจะถูกลวนลามจากเพื่อนแม่ปัจจุบันที่เขาอยู่บ้านน้องสาวแม่ออกไปกินเหล้าน้องก็จะทำอะไรไม่ได้เลยเขาจะด่าตลอดอยู่บ้านตนเขาเมาก็ด่าจนทำอะไรไม่ได้เลยตนยินดีให้ทางหน่วยงานเอาไปรักษาและดูแล เบื้องต้นทางสสจังหวัดนนทบุรีจะส่งตัวไปตรวจรักษาที่โรงพยาบาลบงสงบัวทอง และจะถามความประสงค์คุณป้าว่าจะยินดีอยู่ในความดูแลของรัฐหรือไม่ซึ่งถ้ายินยอมทางพอหม่อมเจ้านนทบุรี จะประสานบ้านพักคนชราให้เข้าสู่โครงการดูแลผู้สูงอายุต่อไป